สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ข่าวภาคค่ำ CTV ประจำวันเสาร์ที่ 5 ธันวาคม 2558 เริ่มกันที่ข่าวแรกสำหรับวันนี้ค่ะ จังหวัดจันทบุรีจัดพิธีถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติ ถวายพระพรชัยมงคล พิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตนเป็นข้าราชการที่ดี เนื่องในวโรกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวาคม 2558 ค่ะ เช้าวันนี้ที่ภายในอาคารเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเทศบาลเมืองจันทบุรี โดยจังหวัดจันทบุรีจัดให้มีพิธีถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติ ถวายพระพรชัยมงคล เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 88 พรรษา 5 ธันวาคม 2558 น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ แสดงความจงรักภักดีโดยนายสมศักดิ์ ปริสุทโธ เหมธานนท์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธาน พิธีถวายพระพรชัยมงคล ลงนามถวายพระพร พร้อมนำเหล่าหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ ทหาร ตำรวจพลเรือน หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ และกลุ่มพลังมวลชนเข้าร่วมในพิธี ซึ่งนายสมหมายวิเชียรชั้นได้อัญเชิญพระแสงราชสัตราวุธ ประจำมณฑลจันทบุรีเพื่อประกอบพิธีถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติ และถวายพระพรชัยมงคลโดยนายสมศักดิ์ ปริสุทโธ เหมธานนท์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนำพระสงฆ์นิกรทุกหมู่เหล่าร่วมถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคล พระภิกษุสงฆ์เจริญชัยมงคลคาถาวงปีพาทย์บรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี พร้อมกับกองเกียรติยศข้าราชการตำรวจยิงสลุด 21 นัดเสร็จแล้วผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้นำข้าราชการผู้ร่วมงานร่วมพิธีถวายสัตย์ปฏิญาณตนเป็นข้าราชการที่ดีและเป็นพลังของแผ่นดินต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาททรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่นานับประการก่อเกิดคุณูปการอเนกอนันต์แก่ประเทศชาติและประชาชนทุกหมู่เหล่าหลังจากนั้นเป็นพิธีปฏิญาณตนเป็นข้าราชการที่ดีและพลังของแผ่นดินต่อโดยพิธีมอบใบประกาศเกียรติคุณคุณพ่อตัวอย่างจังหวัดจันทบุรีประจำปี 2558 ค่ะ